นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอน ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกๆองค์ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จากได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาถึงคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองศรัทธา เพิ่มพูน บุญกุศล ความดีต่างๆ ให้แก่ญาติโยม และการที่ญาติโยมนั้นได้มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนา ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาอยู่นี้ เป็นเหตุแห่งความสุขต่างๆ และเป็นเหตุแห่งมงคลต่างๆ คำว่ามงคลนั้น เป็นสิ่งที่พระญาติโยมฟังแล้ว ญาติโยมเกิดความพึงพอใจ คำว่ามงคลนั้นเป็นเหตุแห่งความสุขและความเจริญ เหตุแห่งความร่มเย็นในปัจจุบัน และอนาคตสืบต่อไป และวันนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องหนี้ คนทุกคน ที่เกิดมาในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ตาม จะเป็นผู้ชายก็ตาม จะร่ำรวย หรือยากจนก็ตาม จะแข็งแรงหรืออ่อนแอก็ตามที จะนับถือศาสนาใดก็ตาม จะเป็นชนชาติใดก็ตาม จะมีความรู้มีความสามารถเฉลียวฉลาดขนาดไหนก็ตาม ทุกคนย่อมมีหนี้ติดตัวทั้งนั้น คำว่าหนี้ในที่นี้ ทั้งหนี้เก่าและ และหนี้ใหม่ คำว่าหนี้ไม่ใช่หมายความว่า เป็นหนี้เงินหนี้ทองอย่างเดียวเท่านั้น คำว่าหนี้นั้นหมายถึงสิ่งที่ เราติดเขาเป็นทั้งหนี้บุญคุณ หนี้กรรม หนี้เวร หนี้เงินทอง หนี้อะไรก็ตามที่คนอื่นนั้นเคยช่วยเหลือ เกื้อกูลแก่ญาติโยมถือได้ว่าญาติโยมได้ติดหนี้ เขา คำว่าหนี้นั้นต้องชดใช้ ไม่ช้าก็เร็วก็ตาม ก็ต้องใช้หนี้นั้นให้หมดไปเป็นต้น หนี้มีหลายอย่าง คำว่าหนี้อย่างแรกนั้น หมายถึงหนี้เวรกรรม หนี้เวรกรรมหมายถึงการที่เยอะที่บุคคลนั้น คนหนึ่งคนใดก็ตาม เคยได้สร้างหนี้ขึ้นด้วยการทำร้ายผู้อื่น ให้ผู้อื่นนั้นมีความทุกข์ เสียชีวิต เกิดความเดือดร้อน เสียหาย ทำให้ถึงตายเป็นต้น หรือเสียเงิน เสียทอง เสีย ชื่อเสียง เสียที่ดิน สูญเสียยศตำแหน่งเป็นต้น หรือทำให้บุคคลอื่นนั้น เกิดการเกิดความพิการติดคุกติดตารางเป็นต้น นี่เรียกว่า หนี้ที่ทำกับบุคคลไว้ในอดีตชาติ แม้แต่สัตว์กับสัตว์ก็ตาม หนี้กับสัตว์ก็คือการที่บุคคลได้เคยสร้างกรรมต่อสัตว์ก็คือ จะฆ่าเองก็ตาม ใช้ผู้อื่นฆ่าก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น หมูเป็ดไก่ สัตว์มีชีวิตต่างๆ แมลง ปลา หรือว่า ทำให้ไม่ถึงตายอย่างเช่นพิการ เอาสัตว์มาทรมานตา หรือว่าทำสัตว์ให้ตาบอด แขนขาหักเป็นต้น อย่างนี้เขาเรียกว่า หนี้เวรหนี้กรรม และหนี้เวรหนี้กรรมนี่เอง พอถึงเวลาแล้ว เจ้ากรรมนายเวรก็มาทวงคืนอย่างเช่น ให้ญาติโยมสังเกตดูว่าบางคนนั้น ขับรถอยู่ดีๆ ขับไปชนสะพานก็มี ขับรถตกถนนก็มี หรือเดินอยู่ข้างถนนถูกเขาขับรถมาชนให้ตายก็มี หรือว่าอยู่เฉยๆ ถูกสัตว์ทำร้ายให้ตายอย่างเช่น ถูกงูกัดตาย ถูกหมากัด ถูกควายขวิด เป็นต้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเกิดจากหนี้กรรมที่ญาติโยมนั้นได้กระทำไว้ ทำให้สูญ ทำให้ถึงตายหรือพิการ ถ้าไม่ตายก็พิการอย่างเช่น ทำให้ตาบอด ทำให้หูหนวก ทำให้เป็นอัมพฤกษ์ ทำให้เป็นอัมพาต ทำให้เป็นเบาหวาน ทำให้เป็นโรคหัวใจต่างๆเป็นต้น อย่างนี้เขาเรียกว่าหนี้เวรหนี้กรรมที่ต้องชดใช้ พอถึงเวลาแล้วเขาก็ทวงคืน บางทีนั้นเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่ใคร บางทีเป็นคนในครอบครัวก็มี เป็นพ่อแม่กับลูกที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันก็มี หรือพี่น้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันก็มี สามีภรรยาเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันก็มี เพราะการจองล้างจองผลาญ อธิษฐานกันไว้ว่า จะขอตามจองล้างจองผลาญทุกภพทุกชาติไปเป็นต้น พอเกิดมาใหม่ก็เลยเกิดมาเป็นคนในครอบครัว คอยประหัตประหารทำให้เกิดเสียเงินเสียทองเกิดความทุกข์ทั้งกายใจเป็นต้นนี่เรียกว่า หนี้เวรหนี้กรรม เพราะฉะนั้น การที่ผู้ใดก่อหนี้ก่อเวรก่อกรรมไว้แล้ว จะสามารถบรรเทาเบาบางไว้ได้ก็คือ อย่างแรกต้องสำนึกถึงความผิดที่ตัวเองได้ทำไว้ แล้วก็ขอขมาลาโทษต่อเจ้ากรรมนายเวรต่างๆเหล่านั้น แล้วถ้ามีโอกาสดีสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิภาวนา หรือทำบุญทำทานอะไรก็ตาม หมั่นกรวดน้ำ ให้เจ้ากรรมนายเวรต่างๆเหล่านั้น พอเจ้ากรรมนายเวรต่างๆได้รับบุญกุศลความดีต่างๆที่ทำให้นั้น หนี้นั้น ก็จะลดน้อยถอยลงไป ความทุกข์ที่เกิดจากเจ้าหนี้ก็จะค่อยลดลงไป ถ้าทำบ่อยๆเข้าเจ้าหนี้ก็สามารถอโหสิกรรมให้ได้เพราะกรรมหมดจากกันเป็นต้น เพราะฉะนั้น หนี้เวรหนี้กรรมก็ต้องชดใช้ แต่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลง ให้หนี้เวรหนี้กรรมบรรเทาเบาบางลงไปด้วยการทำความดี แล้วแผ่บารมีแผ่บุญกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆเหล่านั้น หนี้เวรหนี้กรรมก็ลดน้อยถอยลงไปได้ หนี้อย่างที่สองเขาเรียกว่าหนี้บุญคุณ หนี้บุญคุณในที่นี้หมายถึงว่า เป็นหนี้บุญคุณที่คนอื่นได้กระทำให้กับญาติโยมไว้ก่อนอย่างเช่น พ่อแม่ มีบุญคุณกับลูกทุกคน เพราะเพราะฉะนั้นลูกจึงเป็นหนี้บุญคุณของพ่อแม่มาก เริ่มตั้งแต่พ่อแม่นั้นให้ชีวิตกับลูก แล้วดูแลลูกมา ส่งเสียลูกให้รับการศึกษามีความรู้ ประคับประคองให้เติบใหญ่ หรือว่า มอบทรัพย์สมบัติให้ลูกต่างๆ นี่เรียกว่า หนี้บุญคุณ เพราะฉะนั้นหนี้บุญคุณของพ่อแม่นั้นเป็นหนี้บุญคุณที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นลูกๆควรตอบแทนใช้หนี้บุญคุณของพ่อแม่ ทั้งในยามที่ท่านมีชีวิตอยู่ ในยามที่ท่านมีชีวิตอยู่ ลูกก็ตอบแทนบุญคุณท่านใช้หนี้ท่านด้วยการดูแล เอาใจใส่ ถามถึงสารทุกข์สุขดิบว่าพ่อแม่ อยู่ดีอย่างไร ดูแลด้วยข้าวปลาอาหาร ดูแลด้วยเสื้อผ้า ดูแลด้วยที่อยู่อาศัย ดูแลด้วยเงินด้วยทองเป็นต้นให้ท่านอิ่มหนำสำราญ หรือยามที่ท่านเจ็บป่วยอะไรก็ตาม ก็หมั่นดูแลพาท่านไปหาหมอบ้าง นี่คือเรียกว่าดูใช้หนี้ดูแลกาย ใช้หนี้ทางกาย และใช้หนี้บุญคุณทางใจก็คือมันทำให้ท่านเกิดความสบายใจ ว่าลูกนั้นเป็นคนดี สามารถประคับประคองชีวิต ให้ดีได้ หรือสามารถรักษาทรัพย์สมบัติสิ่งต่างๆ ที่พ่อแม่นั้นให้ไว้ได้อย่างนี้เขาเรียกว่าทำให้ท่าน เกิดความสบายใจ อย่างนี้ เรียกว่าเป็นการใช้หนี้บุญคุณของท่านทั้งทั้งสองคือพ่อแม่ได้มาก เพราะฉะนั้น บุคคลต่อมาก็คือครูบาอาจารย์ต่างๆผู้ให้ความรู้แก่ลูกศิษย์ก็ถือได้ว่า เป็นผู้มีบุญคุณกับลูกศิษย์ที่ทำให้ลูกศิษย์นั้นสามารถอ่านออกเขียนได้เรียนจบตามหลักสูตรต่างๆของโรงเรียนต่างๆของมหาลัยบ้าง เป็นผู้มอบความรู้ให้ลูกศิษย์จนทำให้ลูกศิษย์นั้นสามารถไปสอบ ชิงสอบ งานการได้ ลูกศิษย์บางคนนั้นได้เป็นตำรวจบ้าง เป็นทหารบ้างเป็นครูบ้าง เป็นหมอบ้าง หรือว่าได้เป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดบ้างหรือว่าทำงานมีตำแหน่งใหญ่โตต่างๆบ้างล้วนแต่ ได้รับความรู้การอบรม มาจากครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์จึงถือได้ว่าเป็นผู้มีบุญคุณ กับลูกศิษย์ลูกศิษย์ เป็นหนี้บุญคุณครูบาอาจารย์เหล่านั้นเพราะฉะนั้น ก็ควรตอบแทนบุญคุณของท่าน ด้วยการทำตนเป็นลูกศิษย์ที่ดี และก็ ทำงานอะไรก็รับ ผิดชอบต่อหน้าที่การงานเหล่านั้น แล้วก็หาโอกาสไปเยี่ยมเยียนครูบาอาจารย์เหล่านั้นเวลาไปก็มีของไปฝากครูบาอาจารย์เหล่านั้นอย่างเช่นข้าวปลาอาหารบ้าง ของกินของใช้บ้างเสื้อผ้าบ้าง ถามสารทุกข์สุขดิบของครูบาอาจารย์ต่างๆเหล่านั้นบ้าง เพื่อเป็นการใช้หนี้บุญคุณของท่านให้ลดน้อยถอยลงไปเป็นต้น หรือว่าต่อมาพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้น ก็ถือว่า มีพระคุณแก่ผู้นับถือพระพุทธศาสนา เพราะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้น เป็นที่พึ่งของบุคคลที่นับถือพระพุทธศาสนา และบุคคลประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ย่อมมีความสุข มีความร่มเย็น ในปัจจุบันนี้ประสบความสำเร็จได้เพราะว่าพระเพราะว่าพระรัตนตรัยนั้น สอนให้เป็นคนดี สอนให้คนมีความกตัญญูกตเวที สอนให้ละเว้นความชั่วไม่ดีต่างๆเป็นต้น ถ้าบุคคลนั้นทำตามแล้ว ย่อมประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบความสำประสบความร่ำรวยได้มีความสุขมีความร่มเย็นได้เป็นต้นนี่เรียกว่าคุณของพระรัตนตรัยนั้นมีมากต่อบุคคลผู้นับถือพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้น การที่บุคคลจะตอบแทนพระพุทธศาสนาก็คือ หมั่นระลึกถึงคุณงามความดีของพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณงามความดีของพระธรรม ระลึกถึงคุณงามความดีของพระอริยสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นต้น แล้วก็หาโอกาสหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระบูชาพระรัตนตรัย ทำตามที่ท่านแนะนำพร่ำสอนอย่างนี้เรียกว่า เป็นการตอบแทนด้วยการปฏิบัติบูชา หรือว่าตอบแทนด้วยการหา ของหอมมีดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้ก็เป็นการตอบแทนบูชาด้วยอามิสคือสิ่งของต่างๆเป็นต้น และธาตุทั้งสี่มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ก็มีบุญคุณ กับคนทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดประเทศใดก็ตาม ก็ต้องอาศัยดินน้ำลมไฟ และตัวแทนของดินก็คือแม่พระธรณี ตัวแทนของน้ำก็คือแม่พระคงคา ตัวแทนของไฟก็คือพระเพลิง ตัวแทนของ ตัวแทนของลมก็คือเจ้าฟ้าเจ้าอากาศเป็นต้นเพราะฉะนั้น การที่ธาตุทั้งสี่มีบุญคุณกับบุคคลทุกคนอย่างนี้ ก็หาโอกาสตอบแทนธาตุทั้งสี่ด้วยการ ดูแล อย่าให้แผ่นดินนั้นเกิดความสกปรกเป็นต้น หรือว่าดูแลแผ่นน้ำผืนน้ำ อย่าทำให้ผืนน้ำสกปรกด้วยการเทขยะของปฏิกูลต่างๆลงไปในแม่น้ำลำคลองเป็นต้น หรือว่าดูแลตอบแทนอากาศด้วยการอย่าทำให้อากาศเกิดเกิดความสูญเสียหรือเกิดความสกปรกสกปรกเป็นต้น หรือตอบแทนของไฟก็คือระลึกถึงคุณความดีต่างๆของไฟอย่างเช่นแสงจากพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นไฟ เพราะว่าถ้าขาดจากแสงพระอาทิตย์แล้วไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ต้นไม้ใบหญ้าไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เพราะฉะนั้น ก็ตอบแทนด้วยการระลึกถึงคุณงามความดีแต่คุณงามความดีต่างๆของพระอาทิตย์เป็นต้นเพราะฉะนั้นธาตุทั้งสี่ก็มีบุญคุณกับญาติโยมทุกคนและอย่างหนึ่งก็คือบ้านที่อยู่อาศัยนั้น ถึงจะไม่มีชีวิตจิตใจก็ตาม แต่ก็มีบุญคุณกับญาติโยมทุกคนทั้งครอบครัว ทำให้ญาติโยมทั้งครอบครัวลูกหลานนั้น ได้พักผ่อนนอนหลับอาศัยบ้านนั้นป้องกันแดด ป้องกันฝน ป้องกันอันตรายต่างๆอันเกิดตามฤดูกาลเช่นฤดูฝน ฤดูหนาวฤดูร้อนเป็นต้น ป้องกันภัยอันตรายต่างๆอันเกิดจากสัตว์เดรัจฉาน อันมีเสือสิงห์กระทิงแรดงูเป็นต้นเพราะฉะนั้นบ้านถึงไม่มีชีวิตจิตใจแต่ก็มีบุญคุณกับญาติโยมก็ควรตอบแทนบุญคุณของบ้านนั้นด้วยการทำบ้านให้น่าอยู่อาศัย ทำบ้านให้สะอาด แล้วก็ปัดฝาดดูแลเช็ดถูเพื่อให้บ้านนั้นมีหน้ารื่นรมสะอาดเป็นต้นเพราะฉะนั้น เป็นการตอบแทนและลึกถึงบุญคุณของบ้านต่างๆเหล่านั้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่มีบุญคุณกับคนนั้น มีมาก หรือบางนี่คือสิ่งที่มีบุญคุณ ก็ควรตอบแทนด้วยการใช้หนี้บุญคุณเป็นต้น ส่วนหนี้เงินหนี้ทองนั้นอันนี้ก็ปัจจุบันนี้สังเกตดูว่า คนจะเป็นหนี้เงินหนี้ทองนั้นมาก อย่างเช่นหยิบยืมเงินนอกระบบ กู้ธนาคารมา หรือบ้านไปจำนองจำนำเอาเงินเขามา ถึงเวลาก็ต้องใช้หนี้เงินทองเขา เพราะว่าอะไรก็ตามการเป็นหนี้ต้องชดใช้ทั้งนั้น หนี้บุญคุณก็ใช้หนี้ก็ตอบแทนด้วยบุญคุณ หนี้เงินหนี้เวรกรรมก็ตอบแทนด้วยการกระทำคือใช้เวรใช้กรรมคืนไป หนี้เงินทองก็ใช้เงินใช้ทองใช้หนี้คืนเขาไป เพราะฉะนั้น เงินทองที่ญาติโยมเป็นหนี้มานั้น ใช้ไม่นานก็สามารถใช้หนี้เงินทองนั้นหมด แต่ที่ใช้ยาก ใช้ให้หมดยากก็คือหนี้บุญคุณจากพ่อแม่ หนี้บุญคุณต่อครูบาอาจารย์ หนี้บุญคุณต่อสิ่งต่างๆที่มีเพื่อคุณกับญาติโยมนั้น อันนี้ใช้ให้หมดยากแต่ค่อยๆใช้หนี้ไป หรือว่าการเป็นหนี้เวรหนี้กรรมก็เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องค่อยชดใช้ ชดใช้ด้วยการทำดีตอบแทนเขาไป เทศนาวสาเน ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนากันนี้ ก็ขออำนาจบุญบารมีความดีที่ญาติโยมทุกคนนั้นได้ขยันหมั่นเพียรหรือสร้างความดีต่างๆนั้นจงอำนวยอวยชัย ให้ญาติโยมทุกคนนั้น จงถึงพร้อมด้วยความสุขกายสุขใจ คิดปรารถนาสิ่งใด อันประกอบชอบด้วยธรรมแล้วไซก็ขอให้สิ่งที่ญาติโยมมุ่งมั่นปรารถนาจงพลันสำเร็จดังความตั้งใจทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ขอเจริญพร